เคครับผมนี่นะครับเป็นอาหารของเจ้าจระเข้นะครับทุกคนเป็นโครงไก่นะครับก็ซึ่งค่าตกจระเข้ก็ถือว่าถูกนะครับแค่ห้าสิบบาทเองนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มตกจระเข้เลยปะลุยตากล้องมาตากล้อง นี่นะครับเราก็ค่อยๆหย่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเอาตัวนี้นะนี่ตากล้องเห็นไหมตัวนี้ เนี่ยครับทุกคนดูนะครับ ค่อยๆหย่อนลงไปนะครับทุกคน โอ้ย เราต้องเอาต่ำๆนะครับถ้าสูงเกินไปจระเข้เขากินไม่ได้นะครับทุกคน นี่โอ้ย โอเคครับผมคลิปนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับรายการ Chan Exotic Channel สัตว์แปลกนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปที่สวนเสือศรีราชาแห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมการแสดงของเหล่าสัตว์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจระเข้ช้างเสือนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวคลิปจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ช็อตนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการแข่งหมูกันนะครับว่าการแข่งหมูนั้นมันจะสนุกและมันกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
One, two, three, come on!
เป็นไงบ้างครับกับการแข่งหมูครั้งนี้นะครับมีการวิ่งสองรอบนะครับ เพื่อนๆก็ดูกันเอาเองแล้วนะครับว่า
ครับถูกอกถูกใจนะครับ
ตัวไหนที่ได้ที่หนึ่งกันนะครับเดี๋ยวต่อจากการแข่งหมูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโชว์อีกหลากหลายโชว์เลยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยคัรับ
อยากจะมอบทิปให้น้องหมูนะครับก็ใส่ในกล่องได้นะครับ กล่องที่อยู่ตามเสานะคร บ
โอเคนะครับทุกคนต่อไปนี้นะครับผมก็จะพามาดูโชว์ช้างกันนะครับทุกคนว่าช้างนั้นเขาจะโชว์ลักษณะไหนนะครับทุกคนปะเดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันครับ
ครับ
โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เรามาชมการแสดงโชว์ช้างเสร็จนะครับ
รับชมการแสดงช้างแสนรู้ สำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านใดสนใจนะครับอยากจะให้อาหารช้างนะครับ
เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกที่อื่นเลยครับว่ามันจะสนุกกันสักแค่ไหนนะครับทุกคนไปลุย
หรือว่าถ่ายรูปคู่กับช้างก็ขอเรียนเชิญนะครับ
โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เรานะครับได้ไปทำการดูโชว์แสดงช้างกันมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยครับ เป็นการโชว์แสดงจระเข้ต่อนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราไปชมนะครับว่าการแสดงจระเข้นั้นมันจะโหดหรือว่าน่ารักสักแค่ไหนนะครับทุกคนไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ตอนนี้นะครับทุกคนการแสดงจระเข้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับก็ฉากแรกเข้ามาก็ฮาเลยนะครับทุกคนเออทั้งแบบตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมเรื่อยๆกันเลยดีกว่าเนาะว่า การแสดงจระเข้นั้นมันจะมันจะมีฉากแบบไหนกันบ้างนั้นทุกคนไปเดี๋ยวเราไปชมกัน โอเคครับผมตอนนี้ครับการแสดงโชว์จระเข้ก็ได้จบลงแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราไปหาชมโชว์อื่นๆต่อเลยนะครับโอเคครับต่อจากนี้เราก็จะมาโซนนี้กันเลยครับก็คือการตกจระเข้นั่นเองนะครับก็ค่าตกก็สุดคุ้มนะครับแค่ห้าสิบบาทเองนะครับต่อหนึ่งไม้นะครับเดี๋ยวการตกเบ็ดจระเข้นั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมกันนะครับไปลุย คนเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ผมขออนุญาตเปิดแมสนะเพราะว่าถ้าใส่แมสแล้วมันทำรายการไม่ค่อยสะดวกนะครับทุกคนโอเคมาลุย โอเคครับผมตอนนี้ครับผมก็ได้มายืนอยู่จุดนะที่ ขายอาหารการตกจระเข้หรือว่าตกเสือกันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปตกนะครับว่าการงับของจระเข้นั้นเขาจะเป็นยังไงแล้วก็งับรุนแรงแค่ไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารก่อนห้าสิบบาทนะครับนี่ทุกคนเราได้มาแล้วโครงไก่เดี๋ยวหลังจากที่เราได้อาหารแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปตกจระเข้นะครับทุกคนป้าเดี๋ยวเราไปชมกัน โอเคครับผมนี่นะครับเป็นอาหารของเจ้าจระเข้นะครับทุกคนเป็นโครงไก่นะครับก็ซึ่งค่าตกจระเข้ก็ถือว่าถูกนะครับแค่ห้าสิบบาทเองนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มตกจระเข้เลยปะ ลุยตะกล้องมาตะกล้อง นี่นะครับเราก็ค่อยๆหย่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเอาตัวนี้นะนี่ตะกล้องเห็นไหมตัวนี้ เดี๋ยวนะทุกคนดูนะครับ ค่อยๆหย่อนลงไปนะครับทุกคน โอ้ย เราต้องเอาต่ำๆนะถ้าสูงเกินไปจระเข้เขากินไม่ได้นะครับทุกคน นี่โอ้ยโอเคครับผมหลังจากที่ผมพาทุกคนนะครับไปตกจระเข้กันแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาดูโชว์เสือกันนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาชมนะครับว่า เสือนั้นมันจะโชว์ยังไงแล้วมันจะมีความดุร้ายแค่ไหนนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับเพราะว่าตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะทุกคนนะเออเดี๋ยวเรารีบเข้าไปจองที่นั่งก่อนนะเดี๋ยวเผื่อไม่มีที่นั่งนะทุกคนนะไปลุย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคนกำลังและคนที่นะครับจากทั้งสอง ที่เป็นบริษัท กระดาษแผ่นนี้ที่ยังอยู่ในไฟเด็กเลย เพื่อการเป็นคนที่เสือว่าเป็นที่เราเป็นเสือ เสือและเสือ ครับ มีที่บอกว่าเสือก็มีแบบที่บอกว่า คนที่ เป็นแบบทาง ที่ใหญ่ ได้ ที่จะลูกเป็นใจ นะครับ ผู้ขับขอทักทายเชิญมาเพื่อเราเดินทางเข้ามานะครับ ตัวและ น้อง เขาจึงไปนะครับ และนักกีฬานะครับเราก็ได้ไปทำการต่อ รายการนี้นะครับเป็นคนทางยาวนะครับอยู่ที่แรกเลยว่าดูดู ตัดเลยจะเป็นผ่านเรียบร้อยเลยครับ ในการขยับตัวครับ สวัสดีครับ ตัวไอและเขา จะเรียน มาแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ พวกเราก็จะแยกย้ายกันว่าจำตำแหน่งเดิม
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรานะครับได้ชมการแสดงเสือกันจบไปแล้วนะครับทุกคนต่อจากนี้ก็คงต้องขอล่ำลากันไปแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างให้ผมด้วยนะครับว่าอยากให้ผมทำคลิป แนวไหนหรือสไตล์แบบไหนนะครับทุกคนอ่า ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนเออแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องล่ำลากันไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย